นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะปลดหนี้โมปลดหนี้พุทธปลดหนี้ทาปลดหนี้ยะปลดหนี้มีสินมีทรัพย์ ด้วยนโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะวายะธาพุทธโมนะนะปลดหนี้โมปลดหนี้พุทธปลดหนี้ธาปลดหนี้ยะปลดหนี้มีสินมีทรัพย์ด้วยนโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะวายะธาพุทธโมนะ นะปลดหนี้โมปลดหนี้พุทปลดหนี้ทาปลดหนี้ยะปลดหนี้มีสินมีทรัพย์ด้วยนโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควายะธาพุทธโมนะนะปลดหนี้โมปลดหนี้พุทปลดหนี้ทาปลดหนี้ยะปลดหนี้มีสินมีทรัพย์ ด้วยนโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวายะธาพุทธโมนะนะปลดหนี้โมปลดหนี้พุทธปลดหนี้ธาปลดหนี้ยะปลดหนี้มีสินมีทรัพย์ด้วยนโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวายะธาพุทธโมนะ นะปลดหนี้โมปลดหนี้พุทธปลดหนี้ทาปลดหนี้ยะปลดหนี้มีสินมีทรัพย์ด้วยนโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควายะธาพุทธโมนะณัปลดหนี้โมปลดหนี้พุทธปลดหนี้ทาปลดหนี้ยะปลดหนี้มีสินมีทรัพย์ ด้วยนโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวายะธาพุทธโมนะนะปลดหนี้โมปลดหนี้พุทธปลดหนี้ทาปลดหนี้ยะปลดหนี้มีสินมีทรัพย์ด้วยนโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวายะธาพุทธโมนะ นะปลดนี้โมปลดนี่พุทธปลดนี้ทาปลดนี้ยะปลดนี้มีสินมีทรัพย์ด้วยนโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะวายะทาพุทธโมนะ